สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องซีบีครับ มารายงานสถานที่นะครับค่ำคืนนี้ในการทำการแสดงครับพี่น้องครับ ตั้งเวทีตรงนี้แหละครับหันหน้าเข้าศาลาเพิ่นว่าเอ่อใจเกินร้อยก็ตั้งอยู่นี่แหละครับ ตั้งได้อยู่เพิ่นว่า แต่ว่าซีบีนะครับสิพาเบิ่งอีหลีนั่นว่าพาเบิ่งอีหยังมาติพูนพี่น้องสิพาไปเบิ่งต้นรถแห่เทียนนะครับ ประจำอำเภอเดชอุดม ที่เพิ่นเอาไปแห่นะครับ งานแห่เทียนพรรษาประจำจังหวัดนะครับ เพิ่นว่ารถแห่รถคันนี้ครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ของจังหวัดอุบลนะครับก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าโอ้ถ้าว่าได้อันดับหนึ่งต้องงามอลังการแท้สิพามาเบิ่งครับพี่น้องครับป๊าดสุดยอดอลังการเลยว่ะเทียนแกะประดับนะครับ เนี่ยโอ้ยป๊าดสวยดีว่ะป๊าดใส่รถลากก็ตัวนี้อืมอ่าโอ้ลากออกมาจากศาลานั่นบัดหลวงพี่โอ้นี่ครับรางวัลรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทแกะสลักขนาดใหญ่คุณนะพี่น้องอยากอืมซีบีเคยแกะเลยครับ แกะเทียนนี่ซีบีก็แกะเป็นนะครับอืมสุดยอดเลย มันต้องแต่ละชิ้นนี่เป็นการประกอบเลยครับเออนี่ประกอบ เป็นการประกอบ
ผู้ใดอีก เอา
โอ้เข้ามารายงานมาแต่ทางไหนอีก
สวัสดีช่องใหญ่หน่อย
ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ข่อยอุตส่าห์ ข่อยอุตส่าห์ว่าข่อยไปหูความ ข้อมูลมาแล้ว
อ่า
ข่อยนึกว่าช่องใหญ่สิ
สิหูผู้เดียวเนาะ
เจ้านี่
<laughs> เบิ่งดูเบิ่งดู นี่แหละ
รางวัล
รางวัลยืนยัน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
มีรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนำ
บออันนี้ของเพิ่นยังรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทแกะสลักขนาดใหญ่
แกสลักขนาดใหญ่
ได้ลอง
โอ้นมัสการพระอาจารย์ครับ
โอ
โอ้คือว่านี่เป็น้แซ่บมากกว่าแล้วกว่านี่บ่ครับแซ่บนี่
แม่นเตรียมตลอดนะ
แซมตลอดบัดนี้พอปีนี้ก็เลยว่าบ่ต้องแซมดอกเอาลองไว้ก่อนให้วัด
วัดเมืองเดช
แม่น
อื่นแหน่
ไอ้วัดอื่นนำเพิ่น
เพื่อให้เพิ่นเป็นกำลังใจเนาะ
เขาเขามีกำลังใจเขาเฮ็ดอันนี้
ครับ
โอ้บ่แม่นแค่เทียนเด้
เฮ็ดเป็นประเภท
มีเรือพร้อม
แม่นเรือเรือใหญ่
เลือกก็มีบ่ครับนี่ครบเซ็ตเลย
เรือขุดใหญ่แข่งจักฝีพายเจ็ดสิบ
แม่นเรือใหญ่
โอ้
เลือกไง อ้าว
โอ้ยดังได้เรือแข่งเมืองเดช
แต่แต่หาสิบปีก่อนพุ่นนะ
เลือกเนี่ย
แม่น
เสียใหม่ท่อนเดียวเลยคือแบบ
แม่นไม่ไม่
เรือ
เรียก
ลูกเดียว
ขุดเกินเรือขุด
โบราณ
ไม่ตะเคียนเรือไม่ตะเคียน
โอ้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้อง
อืม
ป๊าดอันวัดเมืองเดียวนี่มีหยังมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเลยนี่
แม่นมี มีหลายอย่างอยู่เพิ่น
แซมแล้วแซมอีกบ่ครับเนี่ย
แม่น
อัน ผมอยากทราบว่าเอาน้ำพดไว้เพื่อหยังครับเนี่ยผมบ่ฮู้เนาะ
เอาเพราะมันละลายเด้ถือแดด
โอ
เทียนมันย่อยมันไหลอยู่นั่นนี่
้ คือเวทโล่งไว้ครับ
ลงคนนี้เอา
ก็ได้โล่งกันเฮ็ดอะไรเด้แต่ว่าเฮาไปญาติเด้
โอ้เอาออก
แม่นเอาให้หมอลำอยู่
โอ้นั่นคือโล่งบังรถเทียนมานะ
เออเฮาไปญาติเพิ่นเด้
เอาให้
เอาไปญาติเพิ่นเตี้ย
ให้หมอลำบ่ทุกปีเพิ่นแกะออกก่อนนะ
โอ
ว่าคนเฮ็ดให้ม่ทุกปีเลยนี่
โอ้สิแกะออก แล้วก็เอาไปหลอมใหม่
แม่ตัวนี้เพิ่นเอาไว้เพิ่นเฮ็ดรถอีกคันใหม่ขึ้นมาปีปีสิมานี่
โอ
ครับ
้
ตัวนี้เพิ่นเอาไว้จังซี่นะ
โอ้เพิ่นรักษาไว้
โอ้เอาไปเป็นต้นแบบ
แม่นเอาไว้
เอาขอบคุณพระอาจารย์ครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับ
ป้ายตัวอันตัวไปที่ว่าหันป้ายอันอยู่ข้างกันป้ายอัน
ใช่
ป้ายแซมมา
แม่นตัวอันตัวไปตัวตัวไปหน้าสามเสียน
เดี๋ยวมาไหล
ใช่
นั่นย่างๆไปทางข้างกันข้างข้างสุด
เขาต้องเจาะลึกมันมาต้องเจาะให้
ต้องเจาะข้อมูล ข้อมูลต้องเป๊ะตัว
ได้หลายที่ไหน
โอ้พี่พี่พี่
โอ้
พี่แซม
รูปแล้วตัวเนี่ย
แซมแซมพญานาคสามเจ็ดนี่เด้ รางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดใหญ่
ของแท้ตัวเท่านี้
เออนี่แซม
แซมแล้วแซมอีก
แอน
โอ้เห็นวัด
อ
โอ้อันนี้ครับพี่น้องของแท้เอาการันตีเลยนี่ครับ
ื ม อันนี้แชมป์
เขาก็อยู่ได้หมด
โอ้
นอกเรื่องหมอลำไงเอาเอาหมดแบบว่าเอาแบบสถานที่แต่ละวางข้อมูลนะบัดนี้เพราะว่า
หมดยัง อ่า ข้อมูล อ่า ลงพื้นที่หาข้อมูลแต่ละงานที่เราไปเล่น
แม่น คือ ใช่แต่ละที่ คือมันน่าสนใจพี่น้องคือมันแซมแล้วแซมอีกคือระดับประเทศระดับนี้มันบ่แม่นง่ายๆเนาะเสียมัน
อ่า แมน
มันเป็นอะไรที่
ไปเบิ่งเรือขุดมานี่
เอาช่องมายังยัง
ฮะ
ช่องมายังยัง
ส่องพญายเสียบีครับ
บ่ซีดีผมเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
ครับ โอ้ติดตามอยู่บ่
เราเบิ่งช่องยูทูบอาจารย์
โอ้ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
จะไปเบิ่งอยู่สาวหน่อยเบิ่งติดตาม
ไปไปไปเบิ่งเรือขุดไปเบิ่งเรือตะเคียนมานี่
อันนี้ครับพี่น้องเอา สวยงามจริงๆอันนี้เป็นคุณเนาะอันนี้เป็นพญานาคเนาะ
ไป พาพาพี่น้องไปเบิ่ง เรือขุดเพิ่น เรือขุดตะเคียนครับไม้ตะเคียนทั้งท่อน วัดป่า เป็นวัดป่าตัวครับ เรือขุด ปาดพี่น้องอุ้ยกระลอกบางอย่างหลายไหมกระลอกอุ้ยพุ่น
อุ้ยสองลำเนี่ย
สามสี่
อ๋อพี่น้อง
มีทั้งห้าสิบฝีพายเจ็ดสิบฝีพายอันพุ่นขนาดยี่สิบอันพุ่นขนาดสิบ
อุ้ยยังไงนะตัวไหนนะตัวแรกเลยเป็นเรือโบราณแบบใหม่อันต้นเดียวแล้วนะ
สิบกว่า ต้นเดียวอันนั้นต้นเดียว
อันนี้เป็นแบบรุ่นรุ่นใหม่แบบประกอบเนาะ
แมน
โอ้ขอท่าขอท่าพี่น้องโอ้ของแท้อยู่ของแท้อยู่แต่วัดนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอีหลีแล้ว
จริงจริงจริง
ไม่จะเครียดนะครับพี่น้องครับ
เนาะเอาเอา
อืมไปเบิ่งผู้เพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่มานี่มานี่เพิ่นสิได้แซ่บมีหยังทั้งพี่เพิ่นสิกล่าวประวัติจังไดโอ้วัดประดิษฐ์ธรรมารามพิพิธภัณฑ์เพิ่นว่า
โอ้
นี่ล่ะนี่เบิ่งดูโบราณอีหลีใบจากแม่ยานางโอ้สาธุเด้อสาธุเด้อ
มันหมานไงมันหมานนะจังหวะ
เออมันมาแน่จักงวดบ่ได้เห็นอันใดก็เบิ่งเอาล่ะครับ
เรื่องคนที่ใส่บ่ครับย่ามหอดย่ามหอดยังใส่บ่
บ่ค่ะหลวงปู่อันที่ว่าเพิ่น
มรณะ
มรณะที่ว่า
เพิ่นว่า
หลวงปู่พุทธสารสุนทรน่ะนะ
ครับ ครับ
ก็เลยให้เก็บไว้บ่
ก็เลยเก็บไว้
เป็นพิพิธภัณฑ์ให้เพิ่น
แม่น
อ๋อเรือบักใหญ่
มีแต่ไม้เอียงกว่าเขาเอิ้นไม้หยัง
ไม้ตะเคียน
แม่นมีแต่ตะเคียนเบิดนี่
แต่แต่ก่อนออกอยู่ครับตอนเพิ่นอยู่ออกอยู่
มีสี่ลำ ออก ออก
มีแซมมีหยังบ่เคยได้ส่งได้แซมของเขาบ่
โอ้ยเพิ่นก็ส่งอยู่คุณของเพิ่นอยู่ในเนาะ
บ่
ครับครับ
ครับโอ้พ่อเพิ่นเสียมรณะแล้วครับบ่ได้ออกเลย
บ้านอีกหลวงพ่ออันธรรมอุดรธรรมพรเพิ่นก็ต้นเทียนต่อเลยนะพวกต้นเทียน
โอ
แซ้มแล้วแซมอีก
ค่ะ
อันนี้หลวงพ่อเก่าเพิ่นมักทางเรือ
มักทั้งเรือ
หลวงพ่อใหม่เพิ่นมักทางเทียน
ทั้งเทียน
ค่ะ
ทั้งหมด
ผู้อันอุดรธรรมพร
ครับ
พระครูอุดรธรรมพรผู้นี้พุทธสารสุนทรผู้เพิ่นมักเรือ
ครับ ครูบาแต่ละองค์เพิ่นก็มักแต่ละสาย
เออ
ผมไม่ได้ออกมาหลายปีแล้วครับผม
มีแต่ แม่น
ผมเอาที่เอาไว้แล้วเนี่ย
ก็เอาไว้แบบนี้ติล่ะมีแต่ลำอันนี้
เสียดาย จะรับงาน
เจ็ดสิบห้าผีพายสี่สิบห้าผีพาย
อ่า
ใหญ่กลางหน่อยมีครบ
แมน
มีครบเบิด
เรือโบราณ
ลงได้ทุกสนาม
เออ
มาเข้ามาเนี่ยขอบคุณหลายๆท่านแม่นะ
ไป ขอบคุณหลายๆครับแม่
จ้าจ้า
ขอบคุณข้อมูลครับเอาพี่น้องมันก็มีอันนั้นบ้างมีศาลาบ้างมีอันนี้บ้างพี่น้องปั๊บพูดไป
เออเบิ่งกันไปตัว
ในงานเขากับเปลี่ยน
พี่อันนี้ก็เป็นศาลาหอระฆังเออ
วัดวัดนี่เป็นวัดน่าสนใจหลายๆครับพี่น้อง
เพิ่นเก็บเก็บไอ้อันนี้ไว้
มีอะไรที่น่าสนใจมากครับวัดนี้เยอะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ โอ้เนี่ยเพิ่นแต่งรถแห่สิแห่มหาชาติไปแล้วครับ เออเป็นปิดไว้ปิดไว้
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้อง
ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ซะก่อนพอกันคลิปหน้าครับ อ่าพระยางเลาะวัดยางเลาะเบิ่งสถานที่ ฝากพี่ฝากน้องละว่าวัดเป็นจังไดยังไง นะครับ เอารถประดับมาฮอดแล้ว โอ้ มาฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วประดับฮอดแล้ว โพดโพง่วงบักแต้งรถประดับนี่ไหม มาฮอดกันหมูเลย โอ้โพดโพโพดโพโพดโพ ฮะ
เอาพี่บ่
เออสาดได้โลโก้เอาไปแล้วผมเอาเป้ไป
เอาพี่บ่
เอาเป้ไปแทน เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ซะก่อนพอกันคลิปหน้าครับสวัสดี
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ